สวัสดีครับผมตุลนะครับกับช่องทาโร่วิตุลนะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำนายดวงความรักนะครับตามวันเกิดนะครับให้กับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับโดยจะแบ่งออกเป็นคนมีคู่นะครับคนมีคนคุยแล้วก็คนโสดนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำ timestamp เอาไว้ให้ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวปักหมุดเอาไว้ให้นะครับว่าแต่ละช่วงจะเป็นยังไงถ้าเกิดถ้าอยากจะไปฟังของช่วงตัวเองก็กดเข้าไปได้เลยนะครับผมแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนช่องทาโร่วิตุลนะครับตอนนี้ช่องทาโร่วิตุลคนติดตามก็อยู่ที่ สี่ร้อย กว่าคนแล้วนะครับผมอ่าก็ขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะจัดกิจกรรมนะครับผมเป็นการดูดวงให้ฟรีในไลฟ์สดนะครับในช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวของผมในวันเสาร์นี้ตอนหนึ่งทุ่มนะครับผมอ่าถ้าใครที่สนใจก็เข้าไปติดตามได้เลยนะครับเดี๋ยวผมดูดวงให้ฟรีทุกคนเลยนะครับที่เข้าไปรับชมไลฟ์สดนะครับผมเดี๋ยวช่องทาง เฟซบุ๊ก ส่วนตัวผมลงไว้ให้ในใต้คลิปนี้นะครับผมในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมอ่ะยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมส่วนท่านที่อยากจะร่วมสนุกนะครับให้ผมทำนายดวงให้ฟรีออกอากาศในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมในช่อง YouTube นี้ก็ พิมพ์คอมเมนต์คำถามพร้อมชื่อเล่นและอายุนะครับผมพร้อมกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วบอกผมด้วยนะว่ากดติดตามแล้วผมจะได้ทราบนะครับผมแล้วก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยที่ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะรวบรวมเอาคำถามนะครับผมของของทุกๆวันเกิดและของทุกๆวันเกิดทุกๆราศีเนี่ยเอาไปทำนายให้ในคลิป Pick a Card คลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวคลิป Pick a Card คลิปต่อไปผมก็น่าจะลงเป็นวันพรุ่งนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมน่าจะลงคลิป Pick a Card ต่อกันสามวันเลยแล้วก็กลับมาทำนายตามวันเกิดอย่างนี้นะครับผมก็จะสลับสลับกันไปนะครับผมคนที่เขียนคำถามเอาไว้จะได้ไม่ต้องรอนานเกินไปนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวยังไงวันนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มทำนายดวงกันเลยนะครับผมอ่ะจะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่ที่เกิดในวันอังคารก่อนนะครับผมอ่ะขอดวงความรักนะครับสำหรับชาววันอังคารนะครับของคนมีคู่นะครับผม ขอดวงความรักของคนมีคู่นะครับที่เกิดในวันอังคารด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนมีคู่นะครับที่เกิดในวันอังคารด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ดวงความรักของชาววันอังคารนะครับผมตัวคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีภาพของความเป็นหนุ่มหรือสาวเจ้าเสน่ห์อยู่นะครับผมค่อนข้างจะมีความเป็นหนุ่มหรือสาวเจ้าเสน่ห์แล้วก็คู่ของคุณเนี่ยเขาก็ค่อนข้างที่จะให้ความรักความเอาใจใส่คุณดีพอสมควรนะมีการวางแผนอนาคตซึ่งกันและกันนะแล้วก็มีการได้เริ่มต้นทำอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันด้วยกันนะครับผมถือว่าเป็นช่วงความรักช่วงที่ผ่านมาของคุณเนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะค่อนข้างจะดีค่อนข้างที่จะราบรื่นค่อนข้างที่จะมีอะไรที่แบบว่าเริ่มต้นความรักกันได้ดีนะครับผมแต่ว่ามาในช่วงนี้เหมือนกับว่าจะมีการใช้อารมณ์ใส่กันบ้างนะเหมือนกันมีการใจร้อนใส่กันบ้างมีการไม่ยอมกันบ้างแต่ว่าไม่ได้ทะเลาะอะไรกันรุนแรงนะครับผมมีลักษณะของการแบบไม่ยอมกันข่มใส่กันอะไรอย่างเงี้ยกระจุกกระจิกอะไรนิดหน่อยนะครับผมมีการมีภาพของการยืนหยัดยุ่นวุ่นวายนะแต่ว่าไม่ได้มีในเรื่องของมือที่สามหรืออะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะเป็นเรื่องของการอ่าเป็นเรื่องของอารมณ์ซึ่งกันและกันมากกว่านะครับผมอ่าซึ่งถ้าปรับจูนกันตรงนี้หน่อยนะให้ระวังเรื่องอารมณ์ใส่กันหน่อยจะดีมากๆนะครับผมสำหรับชาววันอังคารนะให้ระวังเรื่องอารมณ์กันนิดนึงนะครับผมเพราะยังไงก็คนวันอังคารก็ค่อนข้างที่จะ <laughs> ค่อนข้างที่จะแรงอยู่นะครับผมแต่ไพ่ออกมาเตือนว่าให้ให้ระวังเรื่องอารมณ์ร้อนนิดนึงนะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยความรักของคุณก็ค่อนข้างจะดีอยู่นะเดี๋ยวผมดูให้ประกบให้นะครับผม โอ้คุณคนที่เกิดในวันอังคารช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างจะราบรื่นนะถึงจะมีภาพของการแบบว่า เอ่อไม่ยอมกันกระจุกกระจิกบ้างอะไรก็ตามแต่ค่อนข้างที่จะมีความรักที่ราบรื่นนะค่อนข้างที่จะมีความรักที่มั่นคงแล้วก็มีลักษณะของการที่เป็นเพื่อนทั้งคู่คิดนะครับผมเป็นทั้งคู่รักนะครับผมมีภาพของการดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกันและในบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันนะครับผมอาจจะอยู่ไกลกันคนละจังหวัดหรือว่าคนละประเทศนะครับผมหรือในบางคนเนี่ยคู่ของคุณอาจจะเป็นชาวต่างชาตินะครับผมหรืออาจจะเป็น อาจจะเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบหรือว่าเป็นคนที่มีภาพของการที่แบบว่าเดินทางไปนู่นไปนี่บ่อยๆนะครับผมแต่ก็มีภาพของการที่ราบรื่นแล้วก็มีการที่แบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันไปข้างหน้าแต่ว่าเป็นลักษณะของแบบว่าไปช้าๆแต่มั่นคงนะถือว่าเป็นดวงความรักที่ค่อนข้างจะดีนะสำหรับชาววันอังคารนะไม่มีอะไรหวือหวาแต่ว่าให้ระวังปรับเรื่องของเรื่องของอารมณ์นิดนึงเท่านั้นเองนะครับผมเรื่องของการไม่ยอมกันบางทีการแบบว่ายอมให้กันบ้างหรือการถอยกันคนละก้าวมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะจะทำให้คู่ของคุณเนี่ยรักกันได้ราบรื่นมากขึ้นแต่โดยรวมๆแล้วเนี่ยของคนวันอังคารถือว่าค่อนข้างจะดีนะครับผมเพราะว่าไพ่ออกมาแต่ละใบเนี่ยจะไม่ได้มีภาพของการแบบทะเลาะกันรุนแรงอะไรใหญ่โตนะในช่วงของเดือนสิงหาคมที่จะเกิดขึ้นอ่ะคุณก็จะมีความรักที่แบบว่ามีง้องแง้งอะไรกันตามภาษาคู่รักตามปกตินะครับผมแต่โดยรวมๆแล้วค่อนข้างจะรักกันหวานชื่นแล้วก็ไม่ไม่ได้มีอะไรแบบหวือหวาไม่ได้แบบว่าอะไรแล้วในบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันแต่ก็ยังรักกันดีอยู่นะครับผมอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับผม อ่ะต่อไปนะครับผมมาดูอ่าคนที่มีคนคุยนะครับผมคนที่เป็นอ่าลักษณะที่เตรียมขั้นจะเป็นแฟนและแต่ยังไม่ถึงขั้นแฟนนะครับผม อ่ะขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอังคารด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอังคารด้วยนะครับผม อืมขอดวงความรักของคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอังคารด้วยนะครับ คนที่มีคนคุยนะช่วงก่อนนะเหมือนกับว่าคุณนะคุยกับใครก็ไม่รู้สึกดีนะกับคนคนนี้เหมือนกับว่ามีภาพของการตามตื้อนะไม่ไม่คุณตามตื้อเขาก็เขาตามตื้อคุณนะเหมือนกับเป็นภาพของความที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับมีปัญหานู่นปัญหานี้เข้ามาหาคุณสารพัดสารเพเลยนะสำหรับช่วงที่ผ่านมาของคนที่เกิดในวันในวันอังคารนะครับผมของคนที่เกิดในวันอังคารของคนที่มีคนคุยนะแต่ว่าในตอนนี้นะครับผมเหมือนกับการที่คุณทะเลาะกันเหมือนกับการที่คุณมีปัญหาซึ่งกันและกันมีความไม่เข้าอกเข้าใจกันแล้วก็มีภาพของการตามจิกตามตื้อกันเนี่ยเหมือนคุณจะเริ่มเริ่มปรับจูนกันได้ครับผมหมายถึงว่าคุณจากที่บอกว่าคุณมีความรู้สึกแบบมืดแปดด้านเลยเหมือนปัญหานู้นปัญหานี้เข้ามานะครับผมแต่พอเข้ามาในสู่เดือนปลายปลายเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผมพออันนี้หมายถึงว่าช่วงช่วงประมาณช่วงที่ผ่านมานะแต่พอเข้ามาช่วงปลายปลายเดือนพอจะเข้าสู่เดือนสิงหาเนี่ยคุณมีภาพของการที่เหมือนจะเติมเต็มซึ่งกันและกันได้นะแล้วก็ความสดใส รอคุณอยู่นะสำหรับคนที่มีคนคุยนะเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณมีปัญหากันเริ่มที่งองแงงอะไรกันมาเริ่มที่จะมีปัญหาเริ่มที่มีการตามจิกอะไรกันคุณมีเริ่มการที่บอกว่าเริ่มที่จะปรับเข้าความเข้าใจกันได้และก็มีโอกาสที่จะพัฒนาความสำคัญความสัมพันธ์กันไปได้มากขึ้นนะสำหรับคนที่มีคนคุยนะของคนที่เกิดในวันอังคารนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้อีกนิดนึงนะครับผม โอ้ โอ้ค่อนข้างจะไปได้สวยเลยนะไพ่ประกบออกมาค่อนข้างจะดีนะเพราะไพ่หลักของคุณมันเป็นเอ่อ The Sun ด้วยนะครับผมแต่ว่ามีภาพของ Wheel of Fortune ขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมแปลว่าคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่ในตอนนี้มีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นแฟนหรือว่าเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณได้ค่อนข้างจะสูงนะเพียงแต่ว่าข้อเสียของเขามันก็มีนะครับผมคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่โลกส่วนตัวค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะคุณก็เลยมีภาพของการที่เอามีปัญหากันมานะคุณก็เลยมีภาพของมีปัญหากันมาปัญหาดูลักษณะแล้วรวมๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่ความเป็นเอ่ออินดี้ความกบฏซึ่งกันและกันไม่รู้ว่าเป็นที่กบฏอยู่ที่ฝั่งคุณเลยที่ฝั่งเขานะเพราะคนที่เกิดในวันอังคารนี่ก็ค่อนข้างจะแรงค่อนข้างจะมีภาพของการไม่ยอมนะมีภาพของการที่แบบว่าเหมือนต่อต้านซึ่งกันและกันอยู่เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มที่จะปรับจูนมันเริ่มที่จะพูดคุยกันรู้เรื่องนะอ่าแล้วต่อไปเนี่ยหลังจากเดือนสิงหาคมเนี่ยภาพความรักของคุณจะสดใสกันมากขึ้นนะครับจะมีลักษณะของการที่แบบว่ามองไปถึงอนาคตมองที่จะคบกันจริงจริงจังๆนะถ้าคนที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันมีโอกาสที่จะได้มาเป็นแฟนกันในช่วงเดือนอ่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะอ่าหรือไม่ก็อีกทางหนึ่งนะถ้าแปลได้อีกทางหนึ่งก็คือ ถ้าคุณแบบว่าคบกันแล้วคุณมีปัญหาอะไรนู่นนี่นั่นเนี่ยคุณมีโอกาสที่จะได้พบรักครั้งใหม่ที่หวานชื่นในเดือนในเดือนอ่าในเดือนสิงหาคมนี้เลยนะตีความได้สองอย่างนะแต่ว่ามันน่าจะเป็นลักษณะของการทะเลาะกันแล้วปรับจูนกันได้มากกว่านะเพราะอันนี้เราดูในลักษณะของคนที่มีคนคุยแล้วก็ภาพของการทะเลาะกันของคุณเนี่ยมันมันมันไปตกอยู่ในฝั่งของของ part ที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ถามว่ามันยังจะเคลียร์กันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ยังมีความดื้อความกบฏอยู่เพราะแห้งแม่งก็ยังขึ้นนะแต่ว่ามันก็มันก็จะไม่ได้บอกว่าเป็นตัวหลักนะหลักๆเลยคือคุณจะมีลักษณะของการเข้าอกเข้าใจกันได้ถึงจะทะเลาะกันอะไรยังไงก็ตามแต่ดูท่าทางแล้วคนที่คุณคุยคนนี้เหมือนกับจะตัดกันไม่ขาดสักทีนะผมเหมือนจะตัดกันไม่ขาดสักทีเหมือนจะไปแล้วเดี๋ยวก็วนกลับมาหาคุณใหม่แต่ว่าเกณฑ์ของเขาเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอังคารนะครับผม แต่อาจจะเป็นฝั่งคุณเองก็ได้ที่เป็นฝ่ายกบฏเพราะคนอังคารนี้ก็ก็จะย่อยอยู่แล้วผมแต่แนวโน้มจะดีขึ้นนะครับผมแนวโน้มจะดีขึ้นสำหรับคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันอังคารนะครับผม อ่าต่อไปนะครับสำหรับชาวโสดในวันอังคารบ้างนะครับผม คนโสดเป็นยังไงบ้างนะครับจะมีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาไหมนะครับผม ในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับผมโอ้โหใบแรกมาก็ <laughs> โอ้ใบแรกมาก็อุ้ยตายละอืม โอ้คนโสดนะคนโสดนะครับผม Wheel of Fortune ขึ้นใบแรกเลย คนโสดอะช่วงก่อนมาคุณมีภาพของความรู้สึกเหงา รู้สึกเคว้งคว้างนะ รู้สึกเหมือนกับว่าคุณโหยหากับความรักพอสมควรนะบางคนอาจจะเป็นลักษณะของ คนอาจจะอาจจะไม่ได้มีใครมานานนะแล้วคุณก็เหมือนกับรอคอยใครสักคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตคุณอยู่นะครับผมคุณมีภาพของรอคอยใครสักคนแล้วคุณก็จะเริ่มมีใครเข้ามาด้วยนะครับผมแล้วจะเริ่มมีใครเข้ามาแล้วจะทำให้คุณคิดหนักเลยนะครับผมคนคนนี้นะกำลังจะเข้ามาหาคุณน่าจะภายในเดือนสิงหาคมนี้แหละครับผมแล้วจะมาแบบมาจริงมาเต็มด้วยนะครับผมมาแบบว่ามาพร้อมยืนเคียงข้างคุณเลยแล้วครับผมคนโสดมีเกณฑ์มีคู่นะสำหรับคนที่เกิดในวันอังคารนะครับผมคนโสดมีเกณฑ์มีคู่นะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้มาแบบว่าทำให้คุณแบบหวานอะไรเท่าไหร่นะเพราะก็มาทำให้คุณแบบค่อนข้างจะเครียดด้วยเหมือนก็มาพร้อมกับมาเหมือนอ่ามาจริงจังกับคุณทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยยังไงเนี่ย ค่อนข้างจะมาเต็มนะสำหรับคนคนนี้นะมีโอกาสที่จะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะเดี๋ยวผมดูให้ต่อนะครับผมว่าทำไมคุณถึงมีเรื่องที่ทำให้คุณเครียดหรือทำให้คุณต้องวิตกกับคนที่กำลังจะเข้ามานะคนที่เข้ามาจริงจังกับคุณเนี่ยนะครับผมเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้อีกนิดนึงนะครับผมโอ้ อืม โอ้คนคนนี้นะครับผมรู้แล้วว่าทำไมถึงมาทำให้คุณวิตกนะเขาค่อนข้างที่จะตื้อคุณเลยนะค่อนข้างที่จะตื้อคุณเลยนะค่อนข้างที่จะยอมคุณทุกอย่างแล้วก็ทุ่มเทให้คุณทุกอย่างแต่ปัญหาก็คือเหมือนกับคุณไม่ค่อยจะถูกใจเขานะ เหมือนกับคุณไม่ค่อยจะถูกใจเขาว่าแต่ดูแล้วคุณนะก็โอเคแหละเขาก็ดีเขาก็เขาก็ยอมคุณเขาก็ดูรักคุณดูเต็มที่กับคุณนะแล้วก็ดูแล้วคุณน่าจะตัดเขายากด้วยเพราะอาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่คุณนะแต่เหมือนกับว่าคุณแบบได้ของนี่ไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่อ่ะคุณก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าวิตกกังวลอยู่ว่าเอ้ยจะเอายังไงกับเขาดีครับผม คนโสดมีเกณฑ์มีคู่นะมีแล้วเป็นเกณฑ์ที่แบบว่าคนคนนี้จะมาแบบมาตื้อคุณมาจริงจังกับคุณมากๆนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะครับผมมีมีเกณฑ์ที่เขาจะมาตื้อคุณมาทำให้คุณแบบปั่นป่วนมาทำให้คุณแบบคิดมากเลยว่าจะเอายังไงกับเขาดีนะครับสำหรับคนคนนี้นะแล้วเขาก็มีภาพของการที่ค่อนข้างจะยอมคุณมากๆด้วยนะครับผม <laughs> ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนโสดของชาวอ่าอ่าของชาวคนที่เกิดในวันอังคารนะครับผมก็มีเกณฑ์ที่จะมีคู่นะครับผมถือว่าดีนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณจะถูกใจเขาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณนะถ้าคุณไม่ถูกใจเขาอันนี้ก็แล้วแต่แต่ว่ามันมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาก็มีโอกาสสูงด้วยนะครับที่คุณจะตัดเขาออกจากชีวิตค่อนข้างยากด้วยนะครับคนคนนี้นะครับผมอ่ะก็ขอให้เจอคนที่ถูกใจนะครับผมขอให้คำทำนายของผมมันออกไปในทางบวกแล้วคุณได้เจอคนที่ดีคนที่ถูกใจแล้วกันนะครับสำหรับคนโสดในวันอังคารนะครับผมแล้วสำหรับในวันนี้ก็จบคำทำนายดวงความรักเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะสบายๆหน่อยเนาะจะทำนายความรักนะครับผมก็ขอให้คนที่กำลังมีความรักอยู่ได้พบกับความสมหวังความสุขความรักอันหวานชื่นด้วยนะครับผมยังไงก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมถ้าใคร รู้สึกยังไงชอบไม่ชอบยังไงแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับผมแล้วก็ถ้ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงช่องเราโลวิตุนก็บอกกล่าวกันได้นะครับทุกความเห็นมีค่านะครับผมและสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมแล้วถ้าหากว่าใครกดติดตามก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกๆคนนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ